สวัสดีค่ะ ทุกคนเคยสงสัยหรือไม่คะว่า การทำเรือนั้นมีมาอย่างไร ประโยชน์ของเรือมีอะไรบ้าง
เอาแต่อยากหูก็ไปถามเมืองที่ล่ะ
ถ้าอยากรู้งั้นเราไปถามผู้ที่มีความรู้ด้านการทำเรือกันเถอะ ไปเลย
บักตู้มันยังเว้าน้ำปาก
จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงาม ล่องลอยน้ำเป็นลำนาวา พร้อมใจกันปิด
แน่เอิ้นบ่ได้ยินจ้ะไปทางขา
ร่วมบวงสรวงนาคีนาคา เดือน12น้ำนองเต็มฝั่ง
ขณะนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงบ้านพ่อโครกชนุดมบุญปก ผู้ที่มีความรู้ด้านการทำเรือ ถ้าอยากรู้เราไปสอบถามการทำเรือจากท่านกันดีกว่านะคะ
อ้าวสวัสดีนะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ หนูมาสอบถามเรื่องเรือค่ะ แบบการวิธีการเทความเป็นมาประโยชน์ของเรือมีมาจังไดสินะคะ
ตอนแรกก็เลื่อยมาเป็นสามแผ่นแล้วมีหัวมีเขาเอิ้น ขันมันก็เอิ้นในภาษาไทยเอิ้นกระทงบ่ ครบบางอันก็เอาบางลำก็เก้าบางอันก็11เมนู เอามาก็สร้างเขาก็สิ มาประกอบให้นะ
แล้วราคามันตกอยู่ประมาณจักบาทคะ
ราคามันเริ่มตั้งแต่5,000ขึ้น
แล้วแต่ขนาดเรือ
ต่ำกว่า 5,000 ก็มีนะจังลำนั่นก็ต่ำกว่า5,000นั่น
แล้วแต่ขนาดเรือแล้วก็ไม้ที่เรามาทำ
ลำถูกไขเข็น มันเกี่ยวกับไม้น้ำไม้น้ำไอ้ไม้ชนิดนี้ไม้บ่ชนิดนี้
แล้วไม้มีไม้หยังแหน่
มันส่วนมากมันสิมีไม้ตาด ไม้ตาดก็ไม้พะยอมนี่แหละ
ต้นตาดเนี่ย
ต้นตาดต้นตาดมานี่เขาก็สิประกอบแล้วเขาสิตีโค้ง แล้วเขาจะเอาเข็ดหัวแล้วเขาจะเอามาหัวมาใส่ก่อนเอาหัวเอาถ่ายใส่มันจะเข้ามาประกอบเอาตัวนี้ใส่ไหมเอาขันใส่นี่ มันนี่ก็จังเป็นเรืออะไรวะนี่
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเรือค่ะ ขอบคุณค่ะ
มา
ขอบคุณครับ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ที่เราไปเรียนรู้เรื่องเรือมาโตรู้สึกจั่งใด
ก็รู้สึกดีเห็นคุณค่าของเรือ ประโยชน์ของเรือ วิธีการเฮ็ดเรือ แล้วก็เราควรสิอนุรักษ์เรือไว้โดนโดน ก็รู้ไปหมดแล้ว ฉะนั้นมื้อนี้เราก็ขอสวัสดีค่ะ
เด้